สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาถึง 21 มิถุนายนนะคะ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ และไม่ทราบว่าตัวเองเกิดลัคนาอะไร ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไรนะคะ ก็เข้าไปได้ที่เพจดูดวงแบบตะวันตก by Annie Holo นะคะ เข้าไป inbox ถามกันได้ หรือจะถามตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะคะ ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะทำให้ไม่มีเวลาอัพคลิปเลย ก็ เดือนนี้นะคะก็จะอัพของเดือนเมษาให้ครบทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ ก็จะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะ ก็ทีนี้เราจะมาอัปเดตดวงดาวกันนะคะวันที่ 5 มี New Moon ในเรือนที่ 11 เรือนที่ 11 หมายถึงสังคมเพื่อนฝูง connection ต่างๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีเพื่อนใหม่จากสังคมใหม่ๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะไปทำงานจิตอาสา อาจจะเจอเพื่อนจากกลุ่มแบบนั้นนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ ลักษณะแบบนั้นได้นะคะ แล้วก็วันที่ 17 เมษายนดาวพุธเดินเข้าสู่เรือนที่ 11 นะคะ การที่คุณไปเจอสังคมใหม่ๆ เพื่อนกลุ่มใหม่ๆ อาจจะมีการคุยกันนะคะ ในเรื่องการงาน การลงทุนรวมหุ้นอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ การ เขาเรียกว่าทำงานหรือลงทุนมากกว่า 2 คนขึ้นไปนะคะ ก็คือ 3 คน อาจจะเป็นช่วงที่คุณคิดตรึกตรองนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจการงานที่อาจจะมีเพื่อนคุณเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ และทีนี้วันที่ 18 ฟูลมูนในเรือนที่ 5 ฟูลมูนในเรือนที่ 5 นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเหมาะ กับการที่คุณจะนำผลงานออกสู่สาธารณะนะคะ ยกตัวอย่างถ้าเกิดคุณขายของออนไลน์ช่วงที่ผ่านมาโพสต์ขายของนะคะ อาจจะไม่มีคนรู้จัก ไม่มีคนติดตาม ไม่มีคนแบบมาซื้อเลย ถ้าช่วงเดือนเมษายนคุณโพสต์เนี่ย หลังจากที่คุณอาจจะไปเจอเพื่อนกลุ่มใหม่นะคะ โพสต์ไปก็ฝากบอกเพื่อนว่า ช่วยแชร์ให้เราหน่อยอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เพื่อนคุณเข้ามาเยอะ แล้วพอเพื่อนเข้ามาเยอะเนี่ย การขยายของ เขาเรียกว่าอะไรอะคลิปหรือช่องทางที่เราทำอยู่เนี่ย มันก็จะกว้างขึ้นนะคะ แล้วมันจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น หรือสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรที่คุณอยากจะ ขายเนี่ย ก็คือมันก็เหมาะมากๆที่คุณจะนำออกสู่สาธารณะนะคะ ก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้ววันที่ 20 นะคะ ดาวศุกร์เดินเข้าสู่เรือนที่ 11 ดาวศุกร์หมายถึงการงาน การเงิน ความรักนะคะ partner หุ้นส่วนได้นะคะ ก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับว่าการที่คุณไปมีสังคมกว้างขึ้นเนี่ย ก็คืออาจจะมีคนมาชวนคุณลงทุนรวมหุ้น ลงทุนทำธุรกิจเล็กๆ อะไรลักษณะแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเจอ คนที่เข้ามาเป็นเพื่อนคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพอคุยกันแล้วมันคลิกกัน อาจจะสานสัมพันธ์กันต่อไปได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่ย้อนกลับเข้ามานะคะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เช่นกันนะคะ ก็คือ เหมือนกับว่า มันเป็นช่วงที่คุณจะมี partner หุ้นส่วนมาจากเพื่อนของคุณ จากคนที่คุณรู้จักลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักดาวศุกร์ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นลักษณะของคนที่มาทำธุรกิจกับเรานี่แหละ เหมือนกับว่าทำด้วยกันสักพักนึง อาจจะมีความรู้สึกว่า มันคลิกกันมันเข้ากันได้ดีอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ และทีนี้เรามาดูไพ่กัน ไพ่ตรงกลางนะคะ ไพ่ Knight of Cups นะคะ ก็คืออัศวินคนนี้นะคะ เป็นอัศวินของสวรรค์นะคะ เขาเอาถ้วยมายื่นให้คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินนะคะ ความรักนะคะ ได้หมดนะคะ แล้วด้านบนเนี่ยก็เป็นไพ่ King นะคะ ก็ King of Pentacles เป็นลักษณะของคนธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็คือกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำนี่ก็คือ มีนพิจิกกรกฎนะคะ ไพ่ธาตุน้ำมาเยอะมากนะคะ ไพ่ทั้ง King of Cup ด้วยนะคะ มีทั้งคนอายุ พอๆกับคุณแล้วก็คนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ แล้วก็มีไพ่2ถ้วยก็คือมาลักษณะของ อย่างที่บอกว่า เดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะมีคนที่เข้ามาในลักษณะแบบเพื่อน แต่ว่าอาจจะคิดเกินเพื่อนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าคุณถ้าคุณรอ partner หุ้นส่วนอยู่ เป็นช่วงที่คุณจะได้เหมือนกันนะคะ ก็คือและทีนี้มีไพ่6ถ้วย 6ถ้วยก็เป็นเพื่อนเก่าอย่างที่บอก เพื่อนเก่าที่เคยรู้จักกันกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงเดือนเมษานะคะ อาจจะคุยกันเรื่องธุรกิจลงทุนทำธุรกิจนะคะ เพราะไพ่ด้านบนเนี่ยเป็นไพ่2ไม้เท้า บางคนมีธุรกิจส่วนตัวเหมือนกับว่าทำงานบริษัทอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าพอเจอเพื่อนกลุ่มเนี้ยก็อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว มีการชวนกันทำธุรกิจบางอย่าง อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ ก็คือแต่อยากจะบอกคุณว่า ไพ่ด้านข้างคือ Ace of Pentacles มันจะทำให้คุณมีเงินทองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดยังไง ถ้ามีใครมาชวนคุณลงทุนทำอะไรก็ลองรับพิจารณาไว้นะคะ มันก็จะดีมากๆด้วยนะคะ อย่างน้อยๆ เราก็ ถ้าเกิดลงทุนเนี่ยก็ประมาณ 2-3 เดือนได้ เหมือนกับว่าได้เงินที่เราลงทุนกลับไปที่เราลงไปกลับมามันก็ดีนะคะ ถ้ายังไงก็อยากให้คุณลองคิดดูดีๆ เพราะว่ามันมีไพ่2ไม้เท้าออกมาก็คือการทำงานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่ออะไรลักษณะแบบนี้ได้หมดนะคะ แล้วไพ่มีไพ่ The Emperor ไพ่ The Emperor หมายถึงต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติได้ในลักษณะของเรื่องราวของความรัก หรือบางคนอาจจะมีเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ จากการทำธุรกิจก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานถ้าใครทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติอยากจะบอกว่าค่อนข้างดีมากๆนะคะ เหมือนกับว่ามีคนมายื่น offer ให้คุณนะคะ ด้วยไพ่4ถ้วย เหมือนว่าคุณยังไม่ได้สนใจมัน ถ้าเกิดมีใครนะคะ อย่างที่บอก มายื่นข้อเสนออะไรให้คุณ อยากให้คุณเปิดรับแล้วพิจารณาดูนะคะ ลองพิจารณาดูว่า ทำดีไหมไม่ใช่ว่าเขามาบอกอะไรก็ไม่ได้สนใจอะไร เหมือนกับว่าเรามีงานอยู่แล้ว ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ อยากให้คุณเปิดใจ รับมันในช่วงเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็มีไพ่ Queen of Cup นะ Queen of Cup มาพร้อม King of Cup นะคะ อยากจะบอกว่าคนที่มีดาวศุกร์นะคะ อยู่ในเมถุน ตอนนี้นะคะ ดาวพฤหัสอยู่เรือนตรงข้ามนะคะ จะทำองศาเล็งถึง ราศีเมถุนนะคะ คนที่มีดาวศุกร์เนี่ยมีโอกาสเจอคู่มากๆนะคะ คู่ที่เป็นลักษณะของ soulmate ด้วยนะคะ เพราะไพ่มาคู่กันเลย Queen กับ King นะคะ ลักษณะแบบนี้ ส่วนบางคนที่ในเรื่องราวของความรักเนี่ย เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันไม่ตอบโจทย์คุณนะคะ หรือว่าใคร ที่เดินจากคุณไปนะคะ อยากจะบอกว่าเขาจะกลับมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าไพ่8ถ้วยเนี่ยมันเป็นการไปแล้วเขาจะกลับ แล้วยิ่งมีไพ่6ถ้วยมาเสริมเนี่ยเขากลับมาแน่นอนนะคะ ในช่วงเดือนเมษา ถ้าเกิดใครรออยู่นะคะ อยากจะบอกว่า มีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมานะคะ หรือบางคน เหมือนกับว่า อยากจะออกไปจากความรักความสัมพันธ์อะเหมือนกับว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรฉัน อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะเปลี่ยนจากความรักที่มันไม่ตอบโจทย์นะคะ บางคนอาจจะมี เขาเรียกว่าถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วอาจจะมีการ หย่าเกิดขึ้น เพราะไพ่ The Justice นะคะ เหมือนกับ มันเป็นการทำอะไรที่ต้องใช้ลายเซ็นของเราลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดปัญหามันมีมานานแล้วอะไรลักษณะแบบนี้นะคะ มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณ ไม่เป็นไรก็เลิกไป หรือว่าใครจะเลิกกับคุณเขาเดินออกจากชีวิตเราไปนะคะ แล้ว เหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณแบบเหงาเศร้า อยากจะบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอนะคะ ไพ่ King of Cup มาแล้วนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าคุณจะเจอความรักแน่นอน เดือนเมษายนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีโอกาสเจอมากๆ และนี่นะคะ ไพ่ของราศีธนูนะคะ อย่างที่บอกดาวพฤหัสอยู่ในราศีธนู มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ มาจาก จักรวาลนะคะ มาจาก The Angel นะคะ ก็คือเขาจะเข้ามาเปลี่ยนคุณนะคะ ลักษณะคนที่โดดเด่นก็คือคนตุลนะคะ คนเมษ แล้วก็คนธาตุน้ำก็คือ มีนพิจิกกรกฎ แล้วก็คนธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรนะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็คนคนนี้ถ้าเข้ามานะคะ มีโอกาสคบถึงแต่งงานนะคะ ด้วยไพ่ Ace of Pentacles แต่อยากจะบอกว่า มีไพ่สี่ถ้วยอยู่เนี่ย บางทีคุณก็คิดถึงแต่คนเก่าๆ แล้วคุณก็ไม่เปิดรับคนใหม่ๆนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะ เหมือนว่าเขามายื่นให้คุณแต่คุณไม่ได้มอง นะคะ ถ้าเกิดรักครั้งเก่า รักครั้งเก่าเนี่ยมันไม่ได้ดีอ่ะ คุณพยายามลืมนะคะ ลืมเรื่องราวเก่าๆให้ได้ แล้วก็เปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆนะคะ คนคนนี้อาจจะ มาลักษณะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะมีระยะทางนะคะ มาข้องเกี่ยว นะคะ ก็ ลองรับพิจารณาดูนะคะ บางทีมันอาจจะทำให้เราเนี่ย เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆก็ได้นะคะ อาจจะมาจากทางเพื่อนเราแนะนำให้นะคะ ลักษณะแบบนี้ นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ